การสอบจอหงวนเป็นไงบ้าง มีระบบขั้นตอนยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีหลายๆ คนอยากให้ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับการสอบจอหงวน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าในยุคจีนโบราณเนี่ยการสอบจอหงวนเป็นยังไง โดยผมจะเล่าคร่าวๆก่อนเนาะ การสอบระบบจอหงวนเนี่ยมีที่มาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มเลยนะครับผม ซึ่งการสอบจอหงวนเนี่ยจะเรียกว่าระบบ科举นะครับผม ภาษาจีนกลางจะเรียกว่า科举制度นะครับ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยเขามี 3 อย่างที่พูดถึงบ่อยๆ ก็คือ บางก็บอกว่าราชวงศ์ฮั่น บางก็บอกว่าราชวงศ์สุย บางก็บอกว่าราชวงศ์ถังนะครับ แต่ว่า คนส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะมองเห็นตรงกันว่าเริ่มต้นที่ราชวงศ์สุย แล้วก็ในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยทำให้มันดูครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับผม โดยก่อนที่จะมีระบบการสอบข้าราชการจอหงวนเนี่ย ก็จะมีการเป็นขุนนางแบบอื่นๆนะครับ โดยไม่ต้องสอบนะครับ อย่างสมัยราชวงศ์โจวเนี่ยก็จะเป็นคนที่เลือกนะครับ ว่าสมมุติว่าคุณเป็นหัวหน้าเผ่าหรือว่าหัวหน้าหมู่บ้านแถวนี้นะครับผมก็จะเลือกคนที่เก่งๆนะครับ แล้วก็ ในการแนะนำขึ้นไปนะครับ จนถึง ศูนย์กลางการปกครองนะครับผม หลังจากนั้นก็จะให้อ๋องเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น วิธีการล่าสัตว์อย่างเช่นการยิงธนูเอยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก่อนราชวงศ์โจวคนที่มีสิทธิ์ได้รับการเรียนรู้การศึกษาต่างๆนะครับ ต้องเป็นคนที่มีขุนนางที่บ้านมีฐานะนะครับ ดังนั้นหลายๆ อย่างนะครับ มันก็จะเป็นระบบการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ถึงแม้มีการเลือกจากคนอื่นนะครับ แต่ก็หนีไม่พ้นคนในตระกูลนั้นอยู่ดีนะครับ คนที่ไม่ได้อยู่ในตระกูลนั้น การที่เขาสามารถเข้ามามีตำแหน่งสูงๆนั้นเป็นเรื่องที่หายากเป็นเคส rare case rare item มากนะครับ พอมาถึงสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ ก็เริ่มนำระบบที่เรียกว่า察举制กับ征辟制มาใช้นะครับ โดย察举制เนี่ยเขาก็จะเป็นการดูคุณสมบัติด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรม ความกตัญญูซื่อสัตย์หรือว่าความรู้ความสามารถต่างๆนะครับ โดยเขาก็จะมีบททดสอบเช่นกันนะครับ ซึ่งการมีบททดสอบนี่แหละทำให้คนบางคนนะครับ มองว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของระบบสอบข้าราชการนะครับ โดยหลังจากนั้นนะครับในสมัยเว่ยจิ้นนะครับ หรือว่าหลังจากสามก๊กก็คือในสมัยราชวงศ์เหนือใต้ก็มีระบบที่เรียกว่า九品中正制นะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยคนที่นำมาใช้จริงๆแล้วคือเฉาพีหรือว่าโจผีนะครับผม โดยเขาจะแบ่งคนเป็น 9 ระดับนะครับ ซึ่งการแบ่งคนเป็น 9 ระดับเนี่ยจะมีคนที่ เป็นตำแหน่งจงเจิ้งกวนในการแบ่งคนนะครับ โดยการแบ่งคนเนี่ยไม่ได้ดูอะไรเลยดูจากฐานะที่บ้านนะครับ เนื่องจากว่าผู้ผีเนี่ยเขาอยากได้การสนับสนุนจากตระกูลใหญ่ๆนะครับ เขาก็เลยมีการจัดตั้งระบบนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถเป็นขุนนางได้ เพราะว่าตำแหน่งขุนนางต่างๆเนี่ยอยู่ในกำมือของพวกตระกูลใหญ่ๆนะครับทำให้ความเหลื่อมล้ำในสังคมก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับกระทั่งมาในสมัยราชวงศ์สวยนะครับ จักรพรรดิสวยเหวินตี้เนี่ยก็ได้ปฏิรูประบบการแนะนำนะครับ โดยตั้งข้อสอบขึ้นนะครับ อย่างเช่นการสอบแบบเชี่ยวชายหมิงจิงนะครับ และสวยหยางตี้ก็ได้พัฒนาเพิ่มระบบจิ้งชื่อเคอนะครับเป็นพื้นฐานของระบบสอบจองหวนในภายหลังนั่นเองนะครับ โดยในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยการสอบระบบจองหวนก็มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ โดยการที่คนอยากจะเป็นจองหวนหรือว่าการเข้าสอบเนี่ยไม่ใช่ว่านึกอยากจะสอบก็สอบได้นะครับ คนต้องเริ่มต้นจากการได้ตำแหน่งที่เรียกว่าถงเซิงก่อนนะครับหรือว่าสถานะเป็นถงเซิงนะครับ ซึ่งการเป็นถงเซิงนั้นไม่จำเป็นต้องอายุเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็คือคนจะอายุ 70-80 ก็เป็นถงเซิงก็ได้นะครับ ถ้าคนยังสอบไหว โดยการเป็นถงเซิงเนี่ยก็คือการสอบในระดับอำเภอที่เรียกว่าเซียนชื่อก่อน แล้วก็ค่อยไปสอบระดับเมืองที่เรียกว่าฝูชื่อนะครับ ถ้าผ่านการสอบ2ระดับนี้นะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้สถานะเป็นถงเซิงและไปสอบระดับสถาบัน หรือเรียกว่าเ院士นะครับ โดยข้อสอบของ院士เนี่ยจะออกโดยผู้แทนจากราชสำนักนะครับ หรือว่าที่ภาษาจีนเรียกว่าถีตูเฉือเจิ้งถ้าหากว่าคนสอบผ่านทั้งสามระดับนะครับผมคุณก็จะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเซี่ยวไฉหรือเซิงหยวนนะครับ โดยการที่คนเป็นเซี่ยวไฉหรือเซิงหยวนเนี่ยคุณก็ไม่ใช่คนธรรมดาละ คุณก็มีสิทธิพิเศษหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกเว้นภาษีแรงงาน การเจอเจ้าหน้าที่รัฐโดยไม่ต้องคุกเข่า มีเอกสิทธิ์ทางกฎหมาย ได้เรียนในสถาบันการศึกษาและมีสิทธิ์สอบในระดับขั้นต่อไปนะครับ โดยเซี่ยวไฉเนี่ยก็จะมี 3 ระดับเช่นกันนะครับ ก็คือระดับฟู่เซิงนะครับผมก็คือผู้เข้าใหม่นะครับ แล้วก็ระดับเจิงเซิงก็คือคะแนนดีขึ้น และเหลียวเซิงนะครับก็คือคนที่ได้ทุนจากราชสำนักครับ แต่ต้องสอบเรื่อยๆนะครับ ก็คือทุกปีเนี่ยก็ต้องมีการสอบ岁试และ科考นะครับ ให้ตัวเองเนี่ยยังคงสถานะเซี่ยวไฉไว้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดคะแนนเราไม่ดี เราอาจจะโดนลดขั้นหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ผ่านอีกนะครับ เราก็จะเสียตำแหน่งเซี่ยวไฉไปนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการสอบเซียงชื่อหรือระดับมณฑลนะครับ ซึ่งอันนี้นี่แหละถึงเป็นก้าวแรกของการเข้าสู่การสอบจองหวนหรือว่าระบบราชการ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราสอบเพื่อให้ได้ตั๋วเข้านะครับ เหมือนกับว่าเราต้องเป็นสถานะนี้ก่อนเราถึงสามารถเข้าไปสอบนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนใน การศึกษาสถาบันศึกษาเนาะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นเซี่ยวชายเราก็ไม่มีสิทธิ์เข้าเรียน เราก็จะไม่มีสิทธิ์สอบ ดังนั้นการเป็นเซี่ยวชายเนี่ยถือว่าเป็นขั้นแรกของการเข้าสอบจอหงวนนะครับ โดยการสอบระดับมณฑลหรือ乡试เนี่ยเขาจะจัดขึ้นในทุกๆ 3 ปีนะครับ แล้วก็ในเดือน 8 โดยเดือน 8 เนี่ยมันจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับดังนั้นอีกชื่อเรียกของการสอบ乡试ก็จะเป็นเชียวเหวยนะครับ คนทุกคนเนี่ยต้องไปสถานที่หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า贡院ในเมืองหลวงของมณฑลนะครับ แล้วก็มีการสอบอยู่ข้างในนั้น โดยการสอบใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่าจะสอบประมาณ 3 รอบใช้เวลา 9 วันนะครับ โดยรอบแรกเนี่ยก็จะสอบระดับความรู้ที่เกี่ยวกับหนังสือต่างๆ ในยุคจีนโบราณก็คือ四书五经นะครับ โดย四书五经เนี่ยก็คือหนังสือทั้งหมด 9 เล่มนะครับ四书ก็มี论语孟子大学กับจงยงนะครับ ส่วน五经ก็จะมี诗经尚书礼记周易กับ春秋โดย เก้าเล่มนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งถ้ากว่าคนสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าแต่ละเล่มมันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นการสอบความรู้เนื้อหาต่างๆ นี่แหละเหมือนที่เราสอบภาษาไทยต้องท่องกลอะไรอย่างนี้เนาะต่อไปนะครับ รอบที่2นะครับก็จะเป็นการสอบความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ และรอบที่3นะครับก็จะเป็นการสอบการเขียนเรียงความต่างๆนะครับ โดยการสอบนั้นทุกคนเนี่ยก็จะอยู่ในห้องสอบเดี่ยวนะครับ มันจะเป็นห้องเล็กๆนะครับ ต้องอยู่ในนั้น 3 วัน กินนอนในนั้นห้ามออกนะครับ ถือว่าเหนื่อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดคนที่สอบผ่าน เราก็จะได้เลื่อนสถานะขึ้นนะครับ เป็น举人นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้อันดับที่ 1 ของการสอบครั้งนี้นะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเจียหยวนนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเซี่ยวไชก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ระบบขุนนางก็คือไม่ใช่แค่คนสามัญชนละ ส่วน举人เนี่ยก็จะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็จะมีตำแหน่งที่เหมือนกับว่าฐานะที่สูงกว่าเซี่ยวไชในระดับหนึ่งนะครับ ก็มีแต่คนที่อยากจะรู้จักเรามากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเรามี potential ที่จะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงในอนาคตเนาะครับผม หลังจากที่เราสอบได้ตำแหน่ง举人แล้วเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าสอบระดับชาตินะครับ หรือภาษาจีนเรียกว่า会试ซึ่ง会试เนี่ยก็จัดทุก 3 ปีเช่นกัน และจัดในฤดูใบไม้ผลินะครับผม ซึ่งก็จะเป็นเดือน 2 ตามจันทรคติ ที่เมืองหลวงเรียกว่าชุนเหวยก็ได้นะครับผม ซึ่งการสอบอันนี้เนี่ยจะเป็นกระทรวงพิธีการเป็นผู้จัดนะครับ หรือว่าหลี่ปู้เป็นคนที่จัดนะครับ คนที่มาสอบก็คือจะเป็น举人จากทั่วประเทศนะครับ มารวมตัวกันที่เมืองหลวงในการสอบ ซึ่งสอบ 3 รอบเหมือนกันคล้ายๆกับสมัยใน การสอบ举人เลยก็คือต้องสอบหนังสือต้องสอบเกี่ยวกับการบริหารแล้วก็การแต่งกลอนนะครับผมแต่ว่าเนื้อหาการสอบมันก็จะ advance ขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนในสมัยที่เราสอบ举人ละเราก็จะต้องมองภาพในมุมกว้างขึ้นความยากของการสอบก็เยอะขึ้นนะครับผมและนึกสภาพสิคนที่เป็น举人ก็คือคนที่ผ่านการคัดเลือกจากเซี่ยวชายขึ้นเป็น举人แล้วตอนนั้นแต่ละคนก็คือมีความสามารถอยู่แล้วเราก็ต้องมาแข่งกันอีกนะครับนอกจากนั้นนะครับการสอบอันนี้เนี่ยก็จะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบหูหมิงกับเถิงลู่นะครับซึ่งอันนี้ก็คือการที่ปิดชื่อไว้นะครับแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยมาลอกอีกรอบนึงเพื่อการว่าอะไรรู้ไหมการว่าคนที่สอบเนี่ยรู้จักลายมือของคนสอบเพื่อการความทุจริตนั่นเองนะครับผมหากคนที่ผ่านระบบการสอบนี้นะครับก็จะเรียกว่า贡士นะครับและอันดับหนึ่งจะเรียกว่า会员นะครับโดยคนที่เป็น贡士เนี่ยก็จะมีฐานะสูงขึ้นใช่ไหมฮะก็จะเข้าไปการสอบในการสอบรอบสุดท้ายที่เรียกว่าการสอบในราชวังเตี้ยนชื่อนะครับซึ่งคนที่สอบเตี้ยนชื่อเนี่ยก็คือกษัตริย์หรือฮ่องเต้นั่นเองนะครับเขาจะรวม贡士ทุกคนมาอยู่ในวังนะครับแล้วก็ฮ่องเต้เป็นคนออกคำถามในการตอบนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการปกครองฮ่องเต้ก็จะถามปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้แต่ละคนตอบนะครับหลังจากที่ตอบเสร็จเนี่ยเขาก็จะแบ่งคนออกเป็นระดับ3ระดับนะครับระดับที่1ยี่จ๋าเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ลำดับนะโดยลำดับที่1จะเรียกว่าจ้องหยวนลำดับที่2จะเรียกว่าปังเหยียนแล้วก็ลำดับที่3จะเรียกว่าท่านฮวานะครับส่วนคนที่จัดอยู่ในระดับที่2เนี่ยก็จะได้ฐานะเรียกว่าจิ้งสือชูเซินนะครับส่วนลำดับ3ก็จะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าถงจิ้งสือชูเซินซึ่งคนที่ได้ตำแหน่งจ้วงหยวนหรือจอหงวนเนี่ยก็จะได้ถูกบันทึกชื่อไว้ในจิงปังนะครับและถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดในประเทศนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนนอกจากเป็นจอหงวนแล้วเนี่ยในระดับการสอบก่อนหน้านี้คนได้เจี้ยหยวนในระดับมณฑลแล้วก็คนได้หุยหยวนในระดับประเทศแล้วก็คนได้จ้วงหยวนในระดับ สุดท้ายอีกนะครับคนก็จะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าซันหยวนจีตี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือที่สุดของที่สุดของการสอบขุนนางนะครับในตลอดระยะเวลา 1,300 ปีนะครับมีเพียงแค่ 14 คนนะครับที่ได้ซันหยวนจีตี้นะครับโดยหลังจากที่ได้เป็นจิงชื่อแล้วนะครับผมส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะได้ทำงานตำแหน่งต่างๆดังต่อไปนี้นะครับอย่างเช่นเป็นคนเขียนประกาศของราชสำนักการแต่งตำราหรือว่าไปทำงานในกระทรวงต่างๆหรือที่เราเรียกว่าเลี่ยวปู้นะครับนอกจากนั้นนะครับบางคนก็อาจจะได้ไปเป็นผู้ว่าการอำเภอ บางคนก็ได้เป็นผู้ตรวจสอบราชการปราบทุจริต หรือว่าดูแลเรื่องการศึกษาต่างๆ นานานะครับ และถ้าเกิดว่าได้ผลงานที่ดีก็จะเลื่อนขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ จนแม้กระทั่งจะเป็นเสนาบดีในที่สุดก็สามารถเป็นได้นะครับ ถ้าเกิดคนนั้นเก่งมากจริงๆ ยิ่งถ้าคุณเป็นจอหงวนแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะได้ตำแหน่งงานที่ดีมากๆก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บก็ได้ตำแหน่งสูงไปเลย ก็อาจจะต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะได้ตำแหน่งที่สูงกว่า进士ทั่วไปนะครับ และอันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการสอบจอหงวนนะครับ เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่ามันซับซ้อนไหมครับ ยังไงถ้าเกิดรอบหน้าอยากจะรู้เรื่องอะไรอีก อย่างเช่น ระบบขุนนางในเชิงกระทรวงต่างๆ ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือเลี่ยวปู้ หรือว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ四书五经ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ